สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง อ่ะ ประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อกี้ผมขับมอเตอร์ไซค์มา เพื่อเป็นหลักฐานนะครับผมที่อัดคลิปวิดีโอไว้ ก่อนที่ไปยามหนูครับ ผมเก็บได้โทรศัพท์อันหนึงนะครับ ผมก็เลยใส่ช่องนี้ไว้เดี๋ยวจ้องได้กันเจ้าของเขาโทรมา ผมก็จะขึ้นโทรศัพท์นะครับ อ่ะ นี่ครับเป็นรูปโดเรมอนนะครับ มาไปยามหนูครับเอาไว้นี่เด้อ ไปครับ เพื่อความสบายใจนะครับเนาะ ผู้ใดก็อยากได้ของเจ้าของขึ้น เอา ไป ไปตัวพี่น้อง เมื่อกี้มีสายเข่าหน่อยนึง เสียงว่าบัดนี้มองใส่หนูผม หาไม้ก่อนครับ ใส่ไปนี่สามอันครับ เป็นยังไงมันมีมีโตปะ ไปเบิ่งกัน หมอกแห้งพี่น้องอากาศเย็นๆ ใช่ปะ โอ้ยนิ่งครับพี่น้องมีโตปะเนาะ ถ่ายตัดต่อตัดต่อไปเลยนะครับอันใด เป็นตะเบิ้งกับผมก็จะเอาลงให้เบิ้งผมบอกเป็นตะลงก็ บ่ได้ลงนะครับเพราะคลิปมันอาจจะยาวเกินไป เข้าใจนะครับเนาะ อีกหลังนึงนี่นี่ โอ้เปียกกระสอบเนาะมันเนาะ โอ้นิ่งครับพี่น้องเลยว่าพี่หนูได้อยู่นี่ไหม ไปต้องพูดครับบัดนี้ โอ้ครับเขาดงหมอกพี่น้องเอ้ยบ้านเนี่ย ปานอยู่บนดอยครับ ผมใส่ใส่ระบาดเห็นเห็นหมายบ่เนาะอ้อนี่มืดตึ๊บเลยพี่น้อง หนูมันที่ออกมาแล้วครับเนี่ย หมอกครับโอ้โหสวยงามครับบ้าเข่า โอ้ย โอ้ดงหมอกพี่น้องเลย โอ้ใส่เหนียวหนึ่งครับ หน้าปากหู้ซ้ำ ซ้ำมือบ้านครับ นี่ไม่โตเขาวะ อุ้ยอุ้ยมือยังหลุดจ้ะ ด้วงผมเดี๋ยววะ ด้วงหายพี่น้องไอ้บ้านี่พุ่นครับโอ้ยล่างพุ่นละ นี่ ตัวน้ำทวนเลยพี่น้องไอ้บ้านี่ ลองดูครับ นี่นะครับตัวว่านตัวที่มันกัดไม้ กัดไม้ผม เอา เอา มาแล้วครับ สดตัวสวยเลยครับตัวสวยเลย โอเคครับไปกันต่อเลย โอ้พี่น้องเอ้ยดักหนูในดงหมอกครับ โอ้หมอกหนักขนาดเลย ไปดูหลังนี้ครับ ดูหลังนี้สิจะเข้าไหม ไม่งั้นห้อยคนห้อยหมาลงหน่อยนะพี่น้อง รอยคนหรือรอยหมา รอยผมนี่เองโอ้คือว่าไม่เข้าวะ หนูมองนี่ไหม พาดมันมันมันใจเขาได้หนึ่งนี่นะ เอามาแก่ไหมครับมาซ้ำไหมดู ว่าเข่าเร็วนี่ไหมปะทุ ขังเถอะวะมันจะเป็นเพาะหมอกครับพี่น้องหมอกลงเหรอ ไปต่อครับ ไม่ดี ดูจุดนี้ครับ มีตัวไหมใช่หรอ ไม้ผมนี่ใส่หรอ เอ้าถ้าเข้าแบบนี้ก็โดนสิครับถ้าดวงเบี่ยงเบี่ยงอย่างเงี้ย โอ้หนูกลางๆครับพี่น้อง ผมไม่อยากลงจิตตม เอาใหม่มากกว่าเอาเดียว นี่ ยังมีตัวครับ สวยงามอีกแล้ว โอเคครับตัวงามอยู่พอได้อยู่ เดี๋ยวเอาอันนี้ก่อนว่าอยากเอาไปนั่น ไปต่อครับพี่น้องไปเลย หมายผมได้ปะ ไปดูหลังนี้ก่อนครับ โอ้หมอกลงแห้งขนาดนี้พี่น้องหนาวเลยวะ ครับบรรยากาศตอนเศร้าๆอยู่ทุ่งนาทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ว่าเป็นอีสานบ้านเฮาเด้ชลบุรีบ้านเรา อ๋อเบื้องหลังนี่ดูมันที่เขาปะ เอาเรียบร้อยครับพี่น้อง สวยงามอีกแล้ว เอาเก็บรูปก่อน นี่ไง ไปไปทางคนแถวทางนู้นต่อครับ อีกหลังหนึ่งที่ตรงไหนเนาะบ้านนี่โอ้นี่เจอแล้ว ฮึดคลองน้ำอุ้ยตกเลย ใช่ใส่ละพี่น้อง ไปดูสิดูกันสิ มีตัวไหมโดนโอ้ยโดนลูกหนูครับ เอ้ยบ่ลูกหรอกไว้ครับสวยอยู่สวยอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ลงสามหลังโดนสามหลังเลยครับอยู่นี่ อืมสิเห็นแดงซี่ ไปต่อครับดูนี่กันสิ โอ้ยจะมีตัวไหมพี่น้อง เอาด้วงล้มครับเอาอีกแล้วงานเขาตัวพี่น้องบ่เนี่ย โอ้โหตัวสวยเลยครับ ตัวสวยเลยตัวสวยเดี๋ยวผมถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง ตัวสวยเลยได้เลยครับได้เลยนู่น โอ้ย ต้องออกก่อนครับช่วงนี้เพราะว่า มัน ไอ้ กำลังเข่างามครับต้องขยันใส่หน่อยหนึ่ง เพื่อที่จะ ทำแต้มครับทำยอด นี่มีสองหลังครับพี่น้องใส่สองฝั่งเลย เป็นยังไงมาเบิ่งกันมันที่เข่าบ่ โอ้ปลาเขามันมุนบ่แล้ว ฮึบ เป็นยังไงโอ้อันนี้นิ่งครับพี่น้อง บ้ามันตัวเดียวหนึ่งบ่ครับตัวตัวตัวที่มันเข่าแล้วว่าหันติ เอามึงฟังนี่ป่ะนี่ ฟังนี่สิ ให้เราดวง เอาฟังนี่โดน ครับ มันไกลครับ ขี้คานบัวป้าเขาคน ใส่ไม้เกี้ยวครับอึ๊บนี่ อ๋อสามหลังสองตัวก็ยังดีครับ เก็บหมายแป๊บนึง อุ้ยมาท่านลันตัวนี้ดีดมือตะของอยู่ ไปกันต่อครับพี่น้อง ไปหมายอื่นต่อเลยครับ เดินเข้าหมายพร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง เดินเข้าหมายเลยครับโอ้ใครพูดครับ ไม่เติบครับ เป็นช่องทางหนูยางครับ โอ้น้ำหมอกไหล ช่องหนูยางก็ได้ใส่ มันที่เขาปะ มันมีน้ำนิดหน่อยครับคัน มีน้ำพบกับหาหมองใส่ดีๆ ปิดทางน้ำซะอย่าง เอาโดนสิครับโอ้โห เอาอีกแล้ว ขอให้เจอทางยางครับ มีตัวเป็นเข่าครับผม อ้าวนี่เป็นยังไงเป็นยังไงพี่น้อง โอ้ตัวงามตัวนี้ไหมพี่น้อง ขอให้มีทางยางครับเห็นห้อยตีนยางอันยางอันยางนี่ ร้อยละเก้าสิบห้าเลยครับเข่า เอาไปครับต่อบัดนี้ หมานแล้วบัดนี้ไปไปต้องหุ่นบัดนี้ ตรงนี้อีกจักหลังวะจำบ่ได้วะ สองหลังวะพี่น้อง จำบ่ได้วะ หลังหนึ่งก็ใส่วะ เออบัดนี้ เอาหลังนี้เป็นเลย เดี๋ยวผมใส่ใส่ละ ผมใส่ไปใส่ละ อ๋อนี่ครับ ว่าเข่าเลย ผมใส่ไปใส่ปะ อีกหลังหนึ่ง อืม สวยเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย หลงหม่องครับอีกอีกอันหนึ่งเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เดี๋ยว ยังหาเบิ่งก่อนครับผมใส่ไปใส่ เจ้านี่ตัว นี่อ๋อนี่เจอแล้วครับ มันว่าเห็น มันเสียแล้วเอามีตัวปะไหนล่ะ ใส่ตั้งไหนบุ โอ้บ่เขาครับพี่น้องว่ามีเลยบ่มาเลยปะ ไปไปกันต่อครับ ตรงนี้หลังหนึ่ง มีตัวว่าพี่น้องเอาหลุดกันเลยครับ ใส่หมายเลาะแบบนี้แหละครับ ชั่วกว่า ใส่หมายยัง หนูมีแต่ไห้เดียวสองไห้เท่านั้น เอาไปเบิ่งหมายตัว ไปเบิ่งอันนี้มีเขาปะ ใช่ละ ดวงผมเดียว โอ้นิ่งครับพี่น้องเอ้ย ไอ้ตีนหนูต้องขาวติว่ามันเมียนนะ เอาเอาวันนี้ก่อนครับตัวใดบ่ถือต้องค่อยมาเอาไหมมันอาจจะบ่ผ่านก็ได้ครับถ้าผ่านก็คือต้องเข่าครับ มีบ่เส้นเข่าหลาย ไปต่อครับ หมายนี่ใส่ไปหาอันหกอันครับ หมายที่มันซ้ำหมู่บ้านผมซ้ำหมู่บ้านที่ ที่มันไอ้ มันปีดหลังดวงผมมันแหละ ผมเอาดวงไงมาลงกับดวงน้อยสลับกันครับเพราะว่า มาหอดจุดหมายนี่เกือบหมดแล้วเอาเป็นไดมีตัวปะ ใช่ละ โอ้นิ่งเลยครับพี่น้องเอ้ย บ้า นั่นหยอกกูเด่นจริงๆเอา ไปทางคุณตัวครับ เดี๋ยวอีก จะอันวะ หนึ่งหรือสองวะ ของหน้าครับป้าเขากำลังสุก ใช้ดีเยอะอาทิตย์นี้ ได้ใส่ป่าวะ ไม่ได้ใส่ครับ อืมใส่อันนี้อันหนึ่งนี่บ่ะเอา หมูป่าเขาบนข้าวโพดผมมาจากลง ขึ้นยากครับลงเหรอ เจ็บเขาเพิ่น เอาละ เอาโอ้ถือลูกหนูหน่อยครับ มึงดูมาเขาไหนเหนียว โอ้ย ถือลูกหนูครับ เอาอันนี้ก่อนไปเอาทางคุณครับ ลูกหนูมาพ่อก่อน เขาก่อนอีกต่างหาก ใส่เป็นอีกนึงเสร็จแล้ว เห็นไหม อ๋อนี่เจอแล้ว อืมปลาเขาพี่น้องเอ้ย ยำปลาเขาเป็นตี เอาเขามีตัวปะ เอ้าโดนสิครับตัวเนี้ย โดนครับโดนเดี๋ยวไม่เกี่ยวกันครับไปไกลบ่ได้ นี่ บิ๊กๆเลยครับ นี่ปัญหามันขึ้นยากไปเลยครับ ใส่เสาดึงขึ้นอู้ อ๋อ ยังไงก็หมานแล้ววะ ไปไปต่อครับตั้งหุ่นฟังตั้งหุ่นเหมือนเพราะว่าใส่หุ่นสองสามอัน เอา มาดูอันนี้สิแม่งมันห้อยหมายำดิพี่น้องคือหมุนเองสิบ่ หมายองบ่เนาะ หมายำดิพี่น้องเอาเอาเอาลุ้นกันดูเขาปะ โอ้ขี้ตมไหม โอ้นิ่งครับก็ว่าเขาปะหน้าแปลงนี่ไหม นี่สามตัวตรงนี้ปะ ตีนน้อยๆไงครับ ตีนหนูต้องเขาตีนหนูพุกหน่อย เอาว่าเป็นหนังครับไปอีก ไปกันต่อเลย อยู่ตรงนี้สองอัน มีตัวไหม ไปดูกันครับ ไม้เลาะขี่มอไซค์ยามเอาครับพี่น้อง นี่ตัวว่าพี่น้องเอ้ยโดนสิครับ โอ้ my god อึบนี่ไง เอาอีกหลังหนึ่งดูเขาทั้งสองดู ถ้าเขาทั้งคู่นี่แจ็คพอตเลย เอานู่นก่อน ใส่ละใส่ใส่ละ อืม อ๋อตรงนี้ ขอให้มาครูเด้อเขาครูได้อีหละเอ้ย อืมดวงเดียว อืม ดวงเดียวพี่น้อง เอ้าดวงเสียครับ โอ้นู่นอยู่นู่นครับโอ้สวยงามครับ โอ้โห บิ๊กๆเลยครับ นี่ ไง โอ้โห มา เขาท่าไว้ไม้เลาะได้ไหมครับ อ่ะให้จนใจดวงกะ ผมกำลังประกอบอยู่นะครับ ให้ลิขสิทธิ์เจ้าละสิบอันนะครับว่าให้หลาย ให้ซื้อเราไปเฮ็ดเอานะครับน้ำหอม น้ำหอมขันเฮ็ดบ่ได้ก็ดีบอกสูตร ขันเฮ็ดบ่ได้ก็ดีขายให้นะครับอยากได้ก็ทักมา อ่ะ ไปกันต่อครับ ครับสองหลังสุดท้ายครับพี่น้อง สองหลังสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันมันที่เขาปะครับ มาลุ้นกันสิ มันจะเข้าไหม มันที่เขาก็นะพี่น้องเออไปเขาเนี่ยเด้อสองตัวจะเป็นสองดวงสองตัวนี่ มันแจ็คพอตได้ครับมันเขา ใช่ละ ใช่ไปใช่ละพี่น้อง อุ้ยลมเถอะอุ้ยอุ้ย โอ้ยนิ่งครับ ว้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อืม เอาไปพุ่นก่อน นี่ไม้อะไรนี่ อีกหลังหนึ่งครับพี่น้องรุ่นของท่านที่เขาปะ หลังสุดท้ายครับ สุดท้ายเมียงามเด้ออีหล่าเอ้ย หลังสุดท้ายเมียงามเด้อ ที่เขาวะพี่น้อง อะไร ลงอยู่ไหน นิ่งครับ เอาว่าเป็นหยังครับ ได้สำเร็จก็เอาเท่านั้นละ ยังดีที่มีตัวได้อยู่ครับ ไปสรุปยอดเลยครับพี่น้องยอดเลยครับ ดวงผมครบปะเนาะล่ะพี่น้องบ้านนี้ อ๋อกับหมายเลาะครับพี่น้องเบิ่งเอายัดตะกร้ามาก็ครับหล่นเลยครับ เอาผม นับไปเบิ่งบัดนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครับผมมือนี้โอ้หมานบ่มือนี้ จังอาญะครับมือนี้ สิบเอ็ดแต้มครับมือนี้ เอา สนใจด้วงกะ แอดเฟซมากก็ได้ครับชัดชัยแสนล่า เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด หก แปด สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า หก แอดเฟซครับ ด้วงผมกำลังประกอบอยู่ตอนนี้ประมาณแปดสิบอัน ไผเร็วก็ได้นะครับไผช้ากะรอไปอีกเป็นเดือนนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยมีเวลาเฮ็ด เอาฝากกันไว้ครับอีสานพรานสปอร์ตอุดเวียกทีม เบิ่มหน้าวัง มันๆครับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ หาอยู่หากินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งมันๆแบบนี้ครับเอา ขอบคุณครับทุกการติดตามรับชมขอบคุณครับ เอฟ ซี ขอบคุณครับพี่น้อง